ถึงเวลา
ครับ
7 นาฬิกาในอีกไม่กี่นาทีนี้นะคะ
อ๋อจวนแล้วเนี่ยฮะครับ
ที่จะมีพิธีบวงสรวงท้าวมหาพรหมอย่างเป็นทางการโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณวีระโรจน์พจนรัตน์นั้นจะเดินทางมาเป็นประธานนะคะ ก็ปรากฏว่าบรรยากาศที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ค่ะ ตอนนี้เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ต่างพากันไปรอพิธีบวงสรวงกันนะคะ ที่จะมีการเพื่อจัดขึ้นเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศ แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ ซึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ดูไปแล้วนะคะ ในการบูรณะองค์ท้าวมหาพรหมนั้นเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านพระมหาราชครูศรีวิสุทธิคุณ ประธานพระครูพราหมณ์ ซึ่งจะทำพิธีบวงสรวงเนี่ยนะคะ ท่านก็บอกว่าการบวงสรวงสักการะท้าวมหาพรหมที่จะจัดขึ้นในวันนี้ นอกจากพิธีอภิเษกเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว เขาจะยังจะมีความพิเศษก็คือการส่งน้ำเทพมนต์องค์ท้าวมหาพรหมเขาจะใช้น้ำจากมหาสังสงฆ์ตั้งแต่เศียรองค์ท้าวมหาพรหมแล้วก็ที่พระบาทด้วยนะคะทางนี้เพื่อคืนความเป็นสิริมงคลให้กลับมาเหมือนเดิม ส่วนการไปบูชาหลังจากนี้จะเป็นไปเหมือนเดิมปกติทุกประการ เพียงแต่ขอให้ยึดหลักพรหมวิหารสี่คือ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ ขอให้คนที่มาร่วมบูชานั้นมีสติมีน้ำใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ระแวดระวังนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นรอบๆตัว ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้นะคะ ช่วยเหลือสังคมไทย แล้วก็ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ไปบูชาให้มากที่สุดค่ะ
ครับโอ้สวยจริงๆนะครับ